ให้กินก่อน
สบายดีทุกคน
บ่ทันได้กินน่ะกินยะแล้ว
สบายดียามเช้าพี่น้อง ตื่นมามาป่วนเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเอาถ้วยไป เอาถ้วยมาจับหวยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เจ๊ดำสิลงมาหมกเขียดพี่น้อง
มากระเบื้อก่อน
ยุบเกลือซะนะมันจังนั้น เขียดโม่ก็ยังบ่ได้ตายนะ เจ๊ดำตื่นมาลงไปเคลียร์ผักขี้ส้มมาซั่น มักเล่นแล้วไปเบิ่งเด้อเฮ้ยในน้อง โอ๊ย ขึ้นเบิ่งอยู่เทิงดอก กูอันหนึ่งอันหมูยอ มันสุกแล้วเทใส่นะไว้ เขียดเก่านำบ่นี่นะ ฮะ เขียดเก่าแต่มื้อน่ะนำ กับตัวเฮาเยี่ยงหั่นใด ป้า พี่น้อง บักหลายๆหนึ่ง เฮ้ย เขียดโม่น่ะเลือกไว้เฮ้ย อย่าหมกเบิด ข้าว่าอยากลาบใส่ถอกใส่เท้านำ <coughs> มื้อคืนเขาแม่บักดำก็ลงมาเยี่ยงได้
เต้งเต้งได้ยินหมาเห่า เต้งว่าบ้านนกสโนลงแล้วนี่
เขาแม่บักดำ นี่ห้องลูกชายพี่น้อง พอแกงหนึ่ง กุ่มปากมันอยู่ เขาแม่บักดำลง เจ๊ดำกำลังสิมาค่ะเบื่อ เบิ่งหาเอาอันนี้ไปให้ไก่ทองจับ จับหวยกับพี่น้อง วันที่ 16 มื้อนี้เนาะ หามมาจับหวยให้เฒ่านี่ หาม ค่าเฒ่ารวย หาม ค่าเฒ่ารวยมื้อนี้ หาม หามเอ้ย ผู้อยู่สวนผู้ เฒ่าทำความสะอาดสวนแล้วก็ลงปล่อยงัวแล้วก็ ผู้อยู่สวนผู้สับหญ้าสับยู โย่ มาจับหวยให้เฒ่านี่มา มา นี่พี่น้อง ให้ไก่น้อยจับหวย นี่ฮอด 10 อยู่บ่อันน่ะ 2 4 6 8 มาพี่มา อย่ามาพี่ สิจับถืกอยู่บ่เด้ โอ้ย เกงในก็บ่ใส่บาดนี้ เพิดก็บ่ใส่ มาเฮ็ดอีปีอะปะง่างปะง่าง อย่ามา อย่ามาพี่ อย่ามาหาเขาพี่ เบิดแล้วนมนะ ดูดนมเบิดยังน้อยหนึ่งนะ งามสิจับถืกอยู่บ่ ฮะ สิออกอยู่เลขนะ ฮะ สิออกบ่เลขนะ มันจักปีก็ดาว 2 ปีปลาย คน 2 ปีปลาย แล้วผมจะเฒ่า อ่ะ จับเอาอันหนึ่ง เอาอันหนึ่ง อันหนึ่ง เลือกเอา มาสิเอาใด เอาเลือกเอา จับเอาอันหนึ่ง เออ มาเฒ่าสิพื้อเบิ่งมัน เบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เอาเห็นหัว เห็นหัว เห็นก้นเขาอยู่ว่าพี่น้อง อ้าว 7 7 พี่น้อง 7 เห็นอยู่บ่เด้ เลข 7 พี่น้อง เอาเลขสามโตก่อนเนาะ 7 อ่ะจับอีกอันหนึ่ง เอาอันหนึ่ง อันหนึ่ง อันบอก 75สบายดีเด้อพี่น้องลืมสบายดี75พี่น้อง โตหน่อยพบประจักษ์หนังสือก็ได้ พังเสียงเขาบอกเอาก็แล้วกันเนาะ บ่มีเพิด บ่มีอันกิจินะพี่น้องเอ้ยกิจิ75เอาเลข3ตัวก่อน เอาอีกอันหนึ่ง อันหนึ่งจับเอาอันหนึ่ง อันเดียวลูกเอาอีกอันหนึ่ง เออ75อะไร750พี่น้อง750มันจะออกรีบอเลขนะ ออกรีบอ ฮะ750เอาเลข2ตัวบัดนี้ อ่ะ คันถือบางครั้งก็ได้กินขนมป้าลุงสิซื้อให้มาจักคันบางครั้งบอกคิวนะเอาอันหนึ่ง อันนี้เลข2ตัวพี่น้อง3ตัว750 6 6 6พี่น้องเลข6เนาะ เฮาฮักกันจนพอ อ้าว นี่ขั้นถึงในป้าลุงที่ซื้อนมนี่ให้กินนี่ เบิดซองมันมือต่อแก๊ส <coughs> เมื่อคืนได้นอนแน่พี่น้องเอ้ยเอากล้วยจิ้มเกลือ6นะคะท่านผู้ชมเอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เลือกเอาอันหนึ่ง เออเอามา6หยัง63 63พี่น้อง750กับ63เล่นหน่อยๆเด้อพี่น้อง คันถือหรือบ่ถือก็บ่ว่ากันยะ ผูกยะ ตามนั่นพี่น้องจ๋า ไปถิ่มสยะอีปีสิออกนี่ลูก <laughs> โอ๊ยขึ้นเลย ดี เราไปเก็บผักกับมักเล่น กับไก่ทองพี่น้องเอ้ยให้เจ๊ดำมกเขียด มักเล่นก็เต็มต้นเฮ้ยบักเขือกะ
เด้นะเอาใส่นะไว้นะ
บักเขือเต็มต้นอยู่เฮ้ยพี่เอาใส่ซ้ำพี่ลูก อ่ะ
พอคือเอาน้อยแค่ใส่มาเห็นนะ
โอ้ย ไปใส่เพียงลายซะ ชมลายมันก็บ่แซ่บ ใช่ละ
ใบอีตู่กับป้านะมันจะได้หมกเดียวนี่
ปลาบักลายหนึ่งได้ดำผู้ พักอันนี้อีกผู้นี่นะกับมักเล่นนี่นะอันนี้ใส่ลายลายมันสมแห้งบ่แซ่บ ป้าผักขี้สมพี่น้อง อ่อนๆสดๆ เจ๊ดำไปเสียหาก็ขึ้นมา เบิ่งหาเด้พี่น้อง ผักขี้สมด่างขม
เช้าโอ้โห
ผักขี้สมด่างขมต้มบ่เปื่อย
โอ้โอ้
โอ้
ตัวได้ไปเต็งป่อยได้เต็ง
ฮักใส่ตัวใดก็เดียวนี่
หาแต่ทาง หาเขียดบักเว
โอ้ โจะออกมาแล้วผักอันนั้นนะ บัวในตู้เย็นนะ
จุเดี๋ยวจิลงปองได้ลูกทั้งหลังแม่นี่ลงปองนะ
เตรียมเสียหมกเขียดกินเช้าพี่น้องจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ทองบ่แม่นครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ยตะกี้เนี่ยมันกำข้าวสารบ่ดำ แต่ยังน้อยนะ คือว่ามันกำข้าวสาร เนาะ
ซื้อก็ซื้อกลับนะพี่น้อง
เออ63พี่น้อง กำหา750เนาะ
750ก็ซื้อ750ซื้อ705
เออ กลับไปกลับมาแหละ
65ก็ซื้อ56นำ
63
63ก็ซื้อ 63ซื้อ36
ถือกะลีบ่ก็ถือแล้วมาว่าถือกะลีบ่เงึกหัว ถือกะลีบ่ ถือกะลีบ่ หึ ถือกะลีอยู่บ่
หัวมีแต่สะเออแต่เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ก็สะเออ
<coughs> มันสิอ้วนบ่ฮัม มึงสิอ้วนบ่มึงกินเสอนะ ฮะ
ลงปองได้ลงปองได้นี่ ข้างหลังแม่นี่
แม่บักดำก็ลงเงี้ยงเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยอัดสูตรเก่านะ ยังบ่ <laughs> สูตรลงอาเท้ายังบ่ถอดได้ เอออันลงเงี้ยงเมื่อคืนนี่นะล่าสุดพี่น้องเอ้ย บ่าวบอยเอิ้นลงมาเช้าอีสะเด็กมึงบ่ถ่ายจ่อยบ่ กูเข้าเฮือนมันบ่ได้ว่ะกูหาโตมันบ่เจอกูบ่มีเพจมัน หัวอะไรพี่น้องเอ้ย
เห็นหอยเลย
สมน้ำหนาสู้แน่ว่าซั่น สมน้ำหนาสู้แน่ว่าซั่น กระเปอะกระเปิงพอสิไปถือสาหัวมัน เมื่ออยากมามันก็มาเมื่ออยากไปมันก็ไปไปถือสากี้แหม่มัน
ก็ถือแล้วมันนักพี่น้องเอ้ย
ถือแล้วมันหนัก นะครับ ไม่ต้องถือเห็นมันก็ปล่อยด่ามันคือเก่าผมดูผู้ท้องผมมึงเบิ่งดูลูกมันในท้องนะครับเต็มท้องอยู่หั่น ลูกเบิ่งดูฮะ มันมักอย่าออกแมวตัวนี้นะ น่ะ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 มึงดูผู้ลูกเต็มท้องอยู่อึ้งลึงอยู่ ไปหลักได้ทางอื่นใครอยู่เนาะ กูยังมันได้สิว่ามันนอนเจ้าของอยู่เดียวนี้นะ
ได้ก็เอาน้อง
ใครอยู่มันบ่กิน ถ้าได้น้องมันได้เอาไปสูตรพี่น้อง เขาว่าคันได้หลอดมันแห่งขากเนาะดำ หลอดเนาะหลอดมันนะพี่น้องเอ้ย
ว่าลือว่าพื้นน้องแมวนะก็ยังหายมันอัน นั้นอันนี้อันโลนะ โตมันยังหายห้ามันมาได้เสียตักห้าโลดเขาว่า
อันนอกมันน่ะ ค่ะมันคูณเลยมึงมาได้สตาร์กกูด้วยเงินเด้อ นี่บ่ นอกมึงน่ะ มาได้สตาร์กกู
มีได้ผู้ใดน้องมาแน่นะ
โอ้ยมีกัน ร้อยคนจักมีหรือบ่หายาก
โอ้ยพูดโอ้โห เจ้าเนาะบอกมาแข่งหักขา
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเจตวนยังบ่มาอยู่กูจะหายมันอยู่บ่แป้งนัวนี่เฮ้ยผู้พี่น้องมาม่ากับไข่กับแป้งนัวอยู่ในผู้ไข่กับสีดำ
มื้อนี้นางสิมาบ่จักโทรหานางเด้อ
ๆเอาธงแป้งนัวกูดิเฮ้ยเอออยู่ในผู้ อยู่ในธงแดงๆผู้มันหูข่าวอยู่บ่มันมีสื่อน่ะเนาะ
โอ้
คุณพี่เอ้ย มันหูข่าวอยู่ว่ามันมีสื่อน่ะเนาะ
คนมันหล่นได้ลูก
ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ได้กินแป้งนัวอีกสืบต่อไปหลายเดือนอีกจักสิได้จักเดือนแหละ พี่น้องเอ้ย ได้เท่าได้เดือนกับบ่วันน้องเบิดคุณพี่ก็ซื้อให้ใหม่อีก <coughs> คุณพี่บอกว่าซื้อให้กินบ่ได้แต่สร้างแล้วว่ามันเขาบ่ขาย <laughs> งัวหมูแบะคุณพี่ซื้อให้กินได้เบิด คุ้ยกับคะแนนมันเขาขายมาหักมื้อเนี่ยเขาบ่ขายเนาะดำเนาะ ขายอีกอย่างกับมันแบบ
คุมื้อนี้เขาจะบ่จะขาย
เขาเจ้าบ่อยากขาคุ้ยนะพี่น้องมันสิเป็นสัตว์อนุรักษ์แหละเนาะเฮ้ยเนาะคุ้ยน่ะเนาะ
เป็นสัตว์ใหญ่มันกิน
เออมันเป็นสัตว์ใหญ่กินยาก
ไปก็
ผู้เขาล้มเขาก็ขี้เงาะนะเนาะ
อีกอย่างหนึ่งนะแบบว่า พื้นเนาะอันกูกินดิบ ลาบควรบ่แซ่บ
มันกุยบ่เฮ้ย เออผัดงัวผัดหอมบ่เฮ้ย
มันบ่แซ่บคือลาบงัว
ตามนั่นพี่น้องเอ้ย ขอบคุณคุณพี่หลายๆกราบขอบคุณคุณพี่หลายๆอย่าให้บักไก่นี่เว้าเป็น ขอบคุณปลาลุงเด้อผัดเว้าในอื่นนะเว้าเป็นคัก ไปลูบคำลูบคำแมวเอ้ามันสิตกเทียงนะหำ เอ้าเอ้าเอ้าแมวแมวมักหยอก ลูบท้องมันนะลูกลูบท้องมันนะ เห็นบ่น้องมันในท้องนะ เก็บภาพมาเพียงสนิพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าได้สิลงคลิปแต่เช้าก่อน พี่น้องจังสิเบิ่งทันเนาะ <coughs> แต่ว่าทางเมืองนอกนะ มันบ่ทันแหล้วปกติต้องลงแต่ว่านนี้ พี่น้องทางเมืองนอกนะ ช่วงนี้เพิ่นนอนนะ เพิ่นกำลังค่ำกำลังนอน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำที่ชมพี่น้อง กินกล้วยจับเกลือแล้วได้นอนแน่เมื่อคืนนี่แต่ละมื้อน่ะผัวหายอยู่ กินบ่คาร่ำว่าซั่น โยสิคาร่ำเฮียงเนาะ กินผาดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อิหยัง
โอ้มาหาบาทมาอีก บักโม่นะบักโม่มาแล้วลูก
<coughs> น้าสาย มา5 บาท เฮ้ย อ้าวพี่น้องทางใดเด้สิซื้อพอดีแท็กเนาะได้จังหมาก เท่มึงดูได้จังหมาก ที่เจ้าขายให้ป้าลุงนี่
ไปเบิ่งลูกไปเบิ่ง
มา5 บาท
เลี้ยวเบิ่งขันกันได้เลยลูก
โอ้เบิ่งหมากในซุกเบิดได้พี่น้องเอ้ย ซุกเบิด จังหมากเฮ้ยนับมึงดู
ว่าคุณซื้อแล้วโอ้แล้ว
<laughs> ฮิวจะเก็บหมากกกมานะ
บ้านลูกป่าไม้ครับ
บ่เฮ้ยจะเก็บหมากปลายมันให้เทิงนะ ยังลายอยู่บ่ ยังลายสิเจ้าขายให้ป้าลุง
คุณป้าน้ำนะเจ้า
เจ้าขายเลยนะ
ตัวไหน ให้น้อยสองให้นะ ป้าน้ำแหละ บ่เฮ้ย คือป้าไว้แท้ อ้าวล่าสุดพี่น้องป้าน้ำเลย <coughs> ลงไปเอามามึงดูสิเจ้าขายให้ป้าลุงนี่